มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการหมักนะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายลีสิพา
7 วัน
ซุปเห็ดเด้อนี่ซุปเห็ดซีนซุปเห็ดซีนโคนเด้อพี่น้อง
จะใช้เวลาอยู่ 7 วัน เพื่อให้สปอร์นะครับของเขาเดินนะครับ
ซุปเห็ดซีนโคนสู้กิน
ลืมบอกไปว่านะครับกะปิใส่ทำไมนะครับกะปิก็จะเป็นอาหารนะครับ
ขั้นแรกก็ต้องซอยซะก่อนต้มเอามาต้มซะก่อนพี่น้อง อันนี้ก็คือ
เป็นอาหารของเชื้อนะครับ
ลอกอันนั้นออกลอก
เป็นเชื้อราของเห็ดนะครับ เป็นอาหารของสปอร์ของเห็ด
ทั้งหนามันออกนะพี่น้องลอกทั้งหนามันออกนี่มันดำดำมันแข็งแข็ง
นะครับให้เขาได้ขยายตัวได้มีอาหารกินนะครับซึ่งจะไม่ทำให้เชื้อของเขาตายนะครับ
ลอกออก ลอกออก ร้อนๆแล้วก็ต้มป่น ต้ม
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มาหั่นพี่น้องมาหั่น
หลังจากนั้นนะครับก็เทใส่นะครับ รวมกับ
หั่นให้มัน
ในถังนะครับ นะฮะ
หั่นดีๆแล้วก็ตำเลยพี่น้อง
น้ำค่อยเติมทีหลังก็ได้นะครับน้ำก็สามารถเพิ่มให้ได้ประมาณ 18 ก็ได้นะครับ
ตำให้ละเอียด
แต่เราจะทำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันให้มากที่สุดเสียก่อน ได้มาเรียบร้อยแล้วครับผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็คนนะครับ คนนี้เข้ากัน จะมี ความหอมนะครับของเห็ดและก็กากน้ำตาลนะครับและก็กะปินะครับ ซึ่งจะมีลักษณะกลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นหอมนะครับ
มาหั่นให้มันน้อยๆบางๆ ซุปเห็ด ซุปเห็ดซีน เห็ดซีนโคนที่เก็บมานะพี่น้อง เก็บใส่ไว้ตู้เย็นไว้ ยามมีปลาก็มาป่นใส่ ถ้าบ่มีปลาก็คือน้ำปลาแดกนะพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดก บ่ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่ ตัดเส้นเด้อพี่น้องตัดเส้นมันเด้อ ตัดเส้นมันพร้อม เฮ็ดไปเรื่อยๆจนแล้วพุ่นล่ะพี่น้องมันหลาย เฮ็ดไปสู่อ้ายสู่น้องกิน ไปปันอ้ายปันน้องกิน ปันผู้เฒ่ามันนั่นล่ะ เป็นสิหลายเติบ มันหน่อยโพด นี่ ตำแล้วเอาใส่ครกดิบัด มาใส่ครกพี่น้องมาใส่ครก ตำแหลกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาใส่ครก ตัวใหม่เนี่ยเพราะว่าตัวนั้นมันน้อย ครกตัวนั้นมันน้อยพี่น้องมัน ตำแล้วแล้วมาใส่ป่นพี่น้องป่นนี่ นี่ป่นกบ ป่นกบ กับปลาคอใส่กัน ตักมาใส่ ป่นกบใส่ ถ้าบ่มีป่นก็คือน้ำปลาแดกนั่นล่ะ ต้มน้ำปลาแดกซื่อๆ ใส่ น้อย หวยมาเถิน เครื่องนั่น เครื่องปรุงมาเครื่องปรุงมา นั่น ข้าวคั่ว มันมีง่าดอกบ่มักง่า ง่ามันมันโพด ข้าวคั่วใส่ มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายพี่น้องข้าวคั่ว พริก
ครูเอมันบ่
มักเผ็ดก็ใส่หลายบักพริกนะ
ครูเอมันไผต่อย
พริกใส่พี่น้องพริกใส่ มักเผ็ดก็ใส่หลาย แป้งนัวบัดนี้ ชูรส
โอ้บักจังเก็บไว้นี่เนาะ จังมากิโล
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องชูรส
นี่เอาไปเนี่ย
นี่ละทุบแนวนะพี่น้อง โคกมัน ต้องเปลี่ยนโคกใหม่นะ โอ้ ตัวนั้นขึ้นมาไว้แท้ ซิมก่อน ก่อนใส่หยังซิม แซ่บแล้วพี่น้อง หอมแดงใส่ได้ป่ะ หัวหอมแดงใส่ซะก่อน โยกให้มันเข้ากันก่อน หัวหอมแดง อ่ะบุ้ยเพิ่นน่ะมาม่าไว้เถอะเว้ยแนวนี้พี่น้องแซ่บ เบิ่งหน้าตาบาดนี้พี่น้องเบิ่งหน้าตา สุกแล้วหน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหน้าตาพี่น้องเบิ่งหน้าตาซุปแล้วนี่ แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่บาด เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง สิพากินเด้อพี่น้องบาด
กับข้าวฮ้อนๆนี่
สวัสดีค่ะ มากินซุปเห็ดนำยายลีพาเพลินเด้อบาดนี้เด้อ ข้าวฮ้อนๆนี่พี่น้อง มาคุย นะเห็นมาคุยใหญ่ๆ คุยซุปเห็ดพี่น้อง
คือมืด
คือมืดแท้วะเนี่ย บ่มืด
คือว่าหมู่ละ
มันคือ รู้ไหมเนาะ มาแซ่บพี่น้อง ซุปเห็ด ผักกระถิน กับป่นก็มีป่น ป่นก็มี ป่นก็ยัง บ่ได้ใส่เบิด ปลาทูเค็ม กะปู โอ้ กะปู แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้ตะวันนี่กินคือเอา แซ่บหลาย เฮ็ดยากแต่ว่าแซ่บ ซุปก็คือซุปเห็ดกระด้างนี่ล่ะ แต่ว่าหั้นตำยากแน่ ก็เห็ดกระด้างนี่ล่ะ มากินข้าวเช้านำกัน คุยใหญ่ๆพี่น้องคุยใหญ่
แซ่บด้วยค่ะแซ่บ
คือมือจัง สุดยอดแม่นบ่ สุดยอดใบอ่อน มืดว่ามันขึ้นแล้วหรือบัด
ออกค่ะ
มันขึ้น
ออกค่ะ มืด
ว่าหันละ จำปน บ่ได้ขึ้นบ่จักเพิ่นก็ได้ แบ่งไว้ เดี๋ยวไปให้ ญาติที่พี่น้องนั่นล่ะ จำปน กำลังปิดกล่อง พี่น้อง เบิ่งในพี่น้อง แซ่บหลาย เป็นไงครับ แซ่บบ่
แซ่บ
แค่ว่ารับเสื้อมาแล้ว หมุนมาแล้ว สิเห็นอยู่บ่ล่ะ เห็นถามพี่
เนี่ย
มันปานเห็นบ่ล่ะ <laughs> พี่แหลกแจ้งบ่ล่ะ
แจ้ง
อือฮึ
ฮะ
มันตอนที่กิน
แจ้ง
แจ้งแล้วบ่ แจ้งคือเก่าใช่ไหมอยู่ทางในบ่ทางเขาเปิดมันก็แจ้งมันบ่ทุกอย่าง ญาติที่บ่ได้เชิญมากำลังสิมา ก็หิวเนี่ยเนาะ
ปูว่ากระเทิน ตัก
มาเด้อพี่น้องพี่น้องกินซุปเห็ดสีน้ำยายรีพาเพื่อน ข้ามเขาไม่รีพาเพื่อนเบิ่งแหน่พี่น้อง ซ้ำบักตูมนี่ แซ่บโพดแซ่บเกิน
มันกับปูดองพี่น้อง กับปูอู
โคตร ซุปเห็ดซีนโคนเด้อพี่น้อง มันก็มุ้ยคุยได้กินมันวันก็ได้ ก็ได้มาอยากนำ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว แค่นี้ได้พี่น้องเด้ออิ่มแล้ว กดไลค์กดแชร์มีรีพาเพื่อนในเด้อจ้ะโอ้ยเหมือนหลายบ่เห็นหุ่งดอก กดไลค์กดแชร์มีรีพาเพื่อนในจ้า สวัสดีจ้า